うわ、気をつけろ。
เฮ้ยระวัง หรือว่าเธอจะ
お、帰ってきたか。
อ้าวพวกเธอกลับมาแล้วเหรอเป็นไงบ้างเจออะไรไหม
どうだ、何か手がかりはあったか？
おかしな出来事はあったけど、
ถ้าพูดในเรื่องของผลลัพธ์ที่จับต้องได้ก็ไม่เลยแต่เราเจอประสบการณ์แปลกๆอ่ะ
大した収穫はなかったな。
じゃあ、戦争を終わらせるきっかけはつかめなかったか。
งั้นแสดงว่าเราพลาดโอกาสที่หยุดสงครามเหรอ ตอนนี้เรื่องนั้นยังไม่มีความคืบหน้าเลย
まあ、大丈夫だ。あんたたちがいない間は、
ไม่เป็นไร ระหว่างที่พวกเธอไม่อยู่สงครามก็แทบจะหยุดแล้วล่ะ
ほとんど停戦状態だったから、アビス教団は、
Abyss Order ไม่ได้โจมตีมาอีกและเนื่องจากเรายังไม่รู้เจตนาของอีกฝ่าย
あれ以上攻めてこなかったんだ。向こうの意図がまだはっきりしない以上、
เราเลยเลือกที่จะไม่เข้าโจมตีอย่างบาม
こっちも将兵たちには見張りを続けさせてるけど、
ตอนนี้เรากำลังเผชิญหน้ากันอยู่ นอกจากทหารยามที่ต้องเหนื่อยเพราะงานของพวกเขาแล้วก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น
今のところ目立った動きは確認されてない。
なるほどな。
งั้นเหรอไม่เข้าใจพวก Abyss Order เลยจริงๆแฮะ
ほんと、一体何を考えてるんだろうな。
それで、
ว่าแต่นักเดินทางเธอรู้ไหมว่าเธอพอจะปลอบขวัญพวกทหารยามแทนฉันได้ไหม
旅人。悪いけど、将兵たちのところに行って、ずっと交代で見張りを続けてて、
หากต้องเป็นกะเฝ้าระวังกันตลอดเวลามันเหนื่อยมากนะ
相当疲れが溜まってるはずだ。
ถ้ามีผู้กล้าผู้ยิ่งใหญ่ที่ชื่อเสียงอย่างเธอมาให้กำลังใจแล้วก็จะต้องได้ผลลัพธ์ดีแน่นอน
大英雄であるあんたに励まされれば、あたしが行くより士気が。
いやんさ、
ทำตัวกันไปแล้วนะเคิร์ดเฮ้
謙遜しすぎだぞ。いひひ。
ในเมื่อราซานพูดแบบนั้น ยังไงทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะฝาแฝดของฉันนี่นะ
助かるぜ。
ตรงไปตรงมาดิงั้นก็รบกวนเลยนะ
じゃあ、任せたぞ。
おお、我らが英雄トゥマーニ。
ผู้กล้าของเราก่อนหน้านี้ฉันเคยได้รับเกียรติร่วมต่อสู้เคียงข้างด้วย
はは、先ほどの戦いではご一緒させていただきました。いやー、光栄です。
ฉันรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะโชคดีที่ไม่พลาดการต่อสู้นี้ขออนุญาต skip ไปเร็วๆนะอันนี้แค่ปลอบ
大したことありません。
ขวัญเนาะ
向こうも特に
อาจจะไม่มีผลอะไรตอนในเรื่องมาก
戦況に影響はないと思うんですが、
ไม่มีความ
アビス教団の奴ら
ปกติเกี่ยวกับการต่อสู้ฉันสังเกตว่าพวก Abyss Order ผมไม่โจมตีแต่กลับป้วนเปี้ยนอยู่แถวนี้
攻撃こそし てこないけど、なぜか時々
ทำท่าทางทำสมาธิอยู่เป็นระยะเหมือนเป็นธรรมเนียมของ
瞑想をしてるような仕草も見られます。あ、念のため
Abyss Order
部族のシャーマンにも来てもらいました。
เพื่อความแน่ใจเลยเรียกชาแมนของเผ่ามาด้วยแต่ให้พวกเขาช่วยดูว่ามีลึกลับอะไรเปล่าแต่ไม่มีใครสังเกตเห็นอะไรมันเป็น
裏があったんですが、特に何も発見できませんでした。おそらく奴らの信仰に。
แค่ความศรัทธา
あいつらが自分たちのことをやってるだけなら
Abyss มีการ เหมือนนั่งสมาธิเหรอ
戦いになるより全然いいよな。
รวมปานเหรอ น่าสงสัย
シャーマンたちが無害だと言うなら
แต่ว่าพวกชาแมนคิดว่าไม่อันตรายงั้นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกมั้ง
気にしなくていいでしょう。こっちに害がないなら
ขอแค่ไม่มี
どんな怪しい儀式をやってようが
ภัยต่อเราเขาจะทำพิธีอะไรก็ช่างโอ้โห
どうでもいいですから。
มันเป็นเผ่าที่แบบมีเรื่องก็
どっちみちこっちから総攻撃を仕掛ければ
คือคนนั้นแลนคือมีเรื่องก็สู้อะเอาตรงๆ
奴らは手も足も出ないはずです。
これが戦力差による余裕ってやつか。
แต่ว่า ถ้าคุณไม่คิดจะสู้กับเราคุณจะทำอะไรก็ทำไปเงี้ย
士気も十分そうだし、
มันไม่เหมือนเมืองอื่นนะเมืองอื่นถ้า
次に行こうぜ。
เป็นอินาซึมะนี่ป่านนี้ไรเด่นไล่ฟาดแล้วนะ ผู้กล้ามาอยู่ที่นี่ทำไงดีประมาทจัง
そんなに緊張する。
それとこれとは全く別の。
มีโอกาสรบตลอดได้เจอผู้ยิ่งใหญ่แบบนี้สุดยอดจะไม่ประมาทได้ไง
そりゃ緊張しますよ。
誰もお前の。
は英雄様、
ผู้กล้ามีเรื่องอยากขอร้องนะ
サインが欲しい。
一戦お手合わせ願えませんか？
ขอทุบสู้กับเธอสักครั้งได้ไหมเพื่อ
おい、弱々しい声でとんでもない。
嘘だなんてとんでもありません。
ฉันแค่รู้สึกว่าถ้าไม่ขอตอนนี้พอกลับไปแล้วคงเสียใจไปชั่วชีวิต
今言わなかったらきっと。でも
แต่จริงๆแล้วกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่รบกวนท่านไพมอนช่วยเข้าเวรแทนฉันหน่อยสิ
当直を抜けるわけにもいかず。
またそんな弱気な声でむちゃくちゃな要求。
สรุปคือเราต้องสู้กับมันเหรอ ฮะ หน้าตา NPC ยังจะสู้กับเราอีก เพียงเดียวไป ว่าแล้ว
もともと勝てるとは思ってなかったけど、
ก็คิดว่าจะชนะได้แต่ไม่ถึงเลยว่าฝีมือจะห่างฉันขนาดนี้
まさかここまでの大差だなんてな。 <laughs>
ได้ปรับมือกับผู้กล้าแบบนี้ถือเป็นประสบการณ์ที่โมได้ตลอดชีวิตเลยนะ
英雄トゥマイニと戦えたなんて一生の自慢だ。
え、なんか
พอสู้เสร็จน้ำเสียงก็ดูเปลี่ยนไปเลยนะ
戦いが終わった途端に。
男は戦って言葉を交わすんだ。
ผู้ชายต้องสื่อสารผ่านการต่อสู้สิ
うん。
ชักไม่อยากคุยกับนายแล้วนะ
おいら、お前と。
異常なし。今のところ
ไม่มีอะไรผิดปกติยังไม่พบการเคลื่อนไหวของบิสออ
アビス教団の動きは。
こっちも同じだな。
เดอร์ เป็นอย่างที่คิดไว้สินะ
もうちょっと回ったら帰ろうぜ。
เดินรอบที่อื่นแล้วกัน ไม่น่าก็ไม่น่าจะเจออะไรแล้วนะ
おかえり。どうだった？
กลับมาแล้วเหรอเป็นไงบ้างพวก
翔平たちから何か報告はあったか？
ทหารยามของเรามีข้อมูลอะไรไหม
これといって重要な情報はなかったな。
ไม่มีข่าวกรองสำคัญอะไรแค่พูดถึงเรื่องที่พวกอบิสออเดอร์ทำสมาธิอะไรสักอย่าง
アビス教団の奴らが近くで瞑想
แล้วก็ไม่มีอันตรายนะ
みたいなことをしてる。それともう一つ。
อีกอย่างก็คืออยากฟ้องเรื่องทหารยามที่ชื่อคันทาโรอะไรนะ
あのカンタルってやつ。
お？
ไม่ดีกว่าไม่มีอะไรหรอก
帰ってきたの？
กลับมาแล้วเหรอ
もう、なんで誰も起こしてくれなかったのよ。
ทำไมไม่มีใครปลุกฉันให้เร็วกว่านี้เนี่ย
相当飲んだんだろう。お前酔いつぶれたらなかなか起きないもんな。
ก็ เห็นเมาค้างเลยน่าจะปลุกยากนะ
酔いつぶれた時だって意識はしっかりしてるんだから。
ฉันรับรู้สิ่งรอบตัวได้ ต่อให้ฉันเมาค้างอยู่นะ
って、潰れてなんかないわよ。
รู้สึกว่าประโยคนี้มันแปลกๆไง ที่ฉันอยากจะพูดก็คือฉันได้ยินพวกเธอพูดว่าพวก Abyss Order ทำสมาธิอะไรสักอย่างใช่ไหม
それより、さっきアビス教団の瞑想とか言ってたけど、
そうなんだ。
ใช่แล้ว
シトラリ、
สังเกตเห็นอะไรเหรอ
お前も何か感じたのか？
さっき見た夢がどうも引っかかってね。
ความฝันเมื่อกี้มันผิดปกติจริงๆนั่นแหละ
うまく言えないけど、
ถึงมันจะเป็นแค่ความรู้สึกที่คลุมเครือ
ナタの地脈に
แต่กระแสพลังของนัทแลนในตอนนี้ดูเหมือนจะมีเสียงรบกวนบางอย่าง
ノイズが混ざってるように感じたの。
ノイズ？
เสียงรบกวนเหรอ
地脈や八神の国に
ถึงเสียงรบกวนนี้จะไม่ส่งผลต่อกระแสพลังและอาณาจักรราตรีก็ตาม
実質的な影響はなさそうだけど。そう、互いに干渉しない
มันเหมือนกับสองมิติที่อยู่ร่วมกันแต่ไม่รบกวนซึ่งกันและกัน
別の次元に存在してるみたいで、
และไม่รู้สึกถึงภัยคุกคามใดๆ
直接的な脅威を感じなかった。
แต่รู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังเกิดขึ้น
ただ。
地脈や八神の国のことに一番敏感なシトラリでさえ、
ขนาดชิทาริที่ไวต่อกระแสพลังอาณาจักรราตรีมากที่สุดก็ยังรู้สึกได้แบบคลุมเครือเนี่ยนะ
そんなあやふやな感じしかつかめなかったのそりゃあのストゥーラって将兵が呼んだシャーマンたちにもわからなかったわけだな。
มีหน้านะพวกชาแมนที่ทหารยาม เชิญมาถึงไม่สังเกตเห็นอะไรนะ
イアンさん、後で一緒に族長のところへ行きましょう。
นันซัน ฉันแนะนำให้เราไปหาหัวหน้าเผ่าก่อน
このままずるずる先延ばしにしても仕方ないし、
การยื้อเวลาอยู่แบบนี้ไม่ประโยชน์กับเราถึงเวลาที่ต้องเราฝ่ายบุกเพื่อขับไล่อบิสแล้ว
そろそろアビス教団を追い払いにかかグラスバーバからの提案なら
ถ้าเป็นคำแนะนำของคุณยาย
族長も同意するだろうな。
แล้วก็หัวหน้าเผ่าก็ต้องเห็นด้วยอยู่แล้วแต่การระดมกำลังคงต้องใช้เวลาอีกหน่อยนะ
ただ、兵を集めるには万全の準備を整えて挑まないと。
เรื่องสงครามยังไงก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อม
そういうのは管轄外。
ฉันไม่สนใจเรื่องพวกนี้พวกเธอไปจัดการธุระพวกเธอเถอะแค่พาฉันไปด้วยตอนออกเดินทางก็พอ
任せるから、出発できるようになったら声をかけてちょうだい。
ฉันมีเรื่องที่อยากจะถามนะ
私に？何かしら。
มี monster บางชนิดที่มีแต่คนที่กำหนดเท่านั้นที่มองเห็นได้หรือเปล่า
一部の人にしか見えない？
มีแค่คนที่กำหนดเท่านั้นที่มองเห็นได้ คำถามนี้มันแปลกๆนะ
妙な質問ね。
เป็น monster ที่เกิดจากโลกแห่งจิตวิญญาณที่มีรูปร่างขึ้นมา
思い浮かぶのは、精神の世界から具現化した魔物、
หรือเป็นตัวตนเชิงแนวคิดหรือปัจจัยด้านลบบางอย่างนั้นเหรอ
あるいは負の要素、死んだ魔物の魂って可能性も考えられるけど、
หรือจะเป็นวิญญาณของ monster ที่ตายแล้ว แต่หัวข้อเกี่ยวกับวิญญาณของ monster เนี่ยมันค่อนข้างซับซ้อน
この辺の話はちょっとややこしいし、
เพราะว่า monster จะถูกจัดประเภทแบบไหน
どこまでを。
ふーん。で、
เอาละประเด็นสำคัญเลยคุณยายผู้รอบรู้
結局どうなんだよ。
何よ、私は考えたことをそのまま言ってるだけなのに、
ฉันแค่พูดถึงสิ่งที่กำลังคิดออกมาเฉยๆทำไมถึงพูดอย่างกับว่าฉันอวดรู้ล่ะ
なんだかまるで。<clears throat>
สรุปก็คือในหลายๆสถานการณ์ที่ซับซ้อนก็พอมีความเป็นไปได้นี้อยู่แต่ชีวิตนี้ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน
結論としては、特殊な状況ではそういうのもあり得るってこと。
ประมาณนี้ละ
でも私は。
シトラリでさえ今までの人生で一度も見たことがないなら、
ขณะคุณยายอายุปูนนี้ยังไม่เห็นเลย แบบนี้พวกเราถือว่ามันไม่มีอยู่จริงได้ใช่ไหมเนี่ย
ほぼないって考えていいよな。
私が年寄りって言ってるみたいね。
นี่ฉันดูเก๋ขนาดนั้นเลยหรือไงเนี่ย ภาพหน้าปก
今の話、
ช่วยเล่ารายละเอียดให้ฟังได้ไหมว่าเธอไปเจออะไรมากันแน่
私だけピンときてないんだけど、
ถึงพูดดูลึกลับขนาดนั้น
一体何があったんだ？
แล้วเราก็เล่าเรื่องที่ไปเจอมาให้ฟัง
魔物が見えるきっかけが
เหตุผลที่เห็น monster ได้มันจะเป็นเพราะจับมือกันได้ไง
手をつなぐこ
มันดูจงใจเกินไปหน่อยไหม
と？なんかわざとらしいわね。
หน้าปก บอกกูบอกเลยคลิปนี้ชีทาเรียนกัน
ええ、気にするところはそこかよ。
ทำไมถึงสนใจจุดนั้นกันล่ะ
体の接触がトリガーなんじゃないか？
อาจเป็นเพราะการสัมพันธ์ร่างกายกันก็ได้แล้วตอนนั้นกำลังจับมือกันพอดี
たまたまその時は手に触れただけで。それより、
สิ่งที่ฉันสนใจคือเห็นได้ชัดว่าเขาคนนั้นคิดว่าฝาแฝดของเธอ
あんたの兄弟、つまりアビス教団の統治者を救世主 だなんて仰いでることの方が、
ซึ่งเป็นผู้นำของ Abyss Order ในตอนนี้เป็นผู้กอบกู้
私、そいつの正体は何なのか。
เรื่องนี้ทำให้คนอื่นสงสัยในจุดยืนของเขา
本当に本人が語ってたような単純な経歴なのか。
และประสบการณ์ในอดีตของเขาจะเรียบง่ายอย่าง ที่ว่ามาหรือเปล่า
ごめんな。
อาจเป็นเพราะตอนนี้เป็นช่วงสงคราม
こんな状況だから、
ฉันเลยสงสัยตามสัญชาตญาณนะ
疑り深くなってるのかも。
ขอโทษด้วยนะ
いや、
จริงๆแล้วฉันคิดว่าสิ่งที่ราซานสงสัยไม่ได้ไร้เหตุผลหรอกนะ
イアンサが疑問に思うのも無理ないぞ。
その子、
ยังไงฉันก็รู้สึกว่าเขาไม่ใช่คนดีอะไร
絶対裏があると思う。
ええ、それはただの決めつけだろ。
แต่คำพูดดูฟังเหมือนไม่มีเหตุผลเลยนะ เป็นสายลับเหรอ
さあな。
ใครจะไปรู้ล่ะ
彼女にしか見えない魔物や、
monster ที่มีแต่เขาเท่านั้นที่มองเห็น
一人で荒野をさまよってたこと。
เขาหลงทางอยู่ในป่าคนเดียวแถมยังเรียกหัวหน้าเผ่า
そして敵のリーダーを警戒しておく。
ผู้กอบกู้ด้วย
に越したことはないだろう。
อย่างน้อยก็ควรคอยสังเกตและระวังเขาให้ดี
今思えば
พอพูดแบบนั้น
洞窟に一人置いてくるべきじゃなかったな。
อันที่เขาไม่ได้ทำแบบนั้นก็ไม่ค่อยเหมาะเลยแฮะ
こっちが出撃するには
ยังไงก็ต้องใช้เวลาในการรวมกำลังพล
まだ兵を集める時間がいるから、
ถ้าเธอไม่มีธุระอะไรไปลองหาเขาดูดีกว่านะ
特に用事がないならもう一度様子を見。
じゃあ決まりだ
งั้นตามนี้เราไปดูเขาว่าไม่น่าไว้วางใจขนาดไหนดีกว่า
な。一回ティレルの様子を見に出発だ。ここだな。
กลับมาแล้ว
ティレルはまだいるのか？
เธอยังอยู่ที่นี่ไหมเนี่ย
なんか静かすぎるぜ。
เงียบแบบนี้พูดยากแฮะ
もしイアンサの推測が正しければ、
ถ้าเรื่องที่ราซาสงสัยเป็นเรื่องจริงแล้วก็มันคงไม่ซ่อนตัวอยู่ที่นี่เฉยๆหรอกมั้ง
ここでおとなしく隠れてるわけないよな。
อย่าเพิ่งส่งเสียงสิ
うわ、気をつけろ。
เฮ้ยระวัง หรือว่าเธอจะ
ごめん、
ขอโทษ
あなたたちだったのね。
ทำไมเป็นพวกเธอล่ะฉันได้ยินเสียงอะไรเคลื่อนไหวก็เลยนึกว่ามี monster มาหาฉันอีกซะอีก
物音がしたからてっきり魔物が来たのかと。痛い？
เจ็บไหมขอโทษนะ
本当にごめんね。
ฉันตื่นเต้นกันไปหน่อย
気を張ってたもんだから。
ดูแล้วไม่น่าจะเจ็บก็เลยไม่ได้หลบน่ะ
びっくりしたぞ。
ตกใจหมดเลยฉันนึกว่าเราโดนเธอหลอกเข้าซะแล้วอ่ะ
オイラたち、お前にはめられた。オイラたちを魔物と間違えたのか。
ที่แท้ก็นึกว่าพวกเราเป็น monster นี่เอง
まあ、こっちも挨拶もせずにこっそり入ってきちゃったしな。
ต้องโทษที่พวกเราแอบเข้ามาโดยไม่ส่งเสียงก่อนสินะ
実はあなたたちが去った後、
ที่จริงแล้วหลังจากที่พวกเธอออกไปฉันก็เครียดมาตลอด
ずっと気を張り詰めてたの。
เอาแต่คิดว่าจะมี monster มาหาฉัน
魔物が来るんじゃないかって。足を怪我してから
เดินก็ไม่ค่อยสะดวกเพราะข้อเท้าแพง
思うように動けないし、ここって
หลบอยู่ที่นี่ก็ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้น่าจะประมาณอีกชั่วโมงครึ่งก็น่าจะหิวตายแล้ว
料理を作れるような環境じゃないでしょ。
あとそんな正確にわかるのかよ。
แต่น้องน่ารักอยู่นะตรงๆ เป็นขนาดนั้นเลยเหรอ
腹ペコだったからさっきの攻撃がヒョロヒョロだったんだな。
มิน่าเธอถึงตีเบาขนาดนั้นที่แท้ก็หิวจนไม่มีแรงสินะ
不安でたまらなかったくせに、なんでこの前大丈夫だ
เพราะงั้นเธอก็รู้นี่ว่าถ้าอยู่ที่นี่คนเดียวคงทนได้ไม่นาน
なんて強がったんだ。
แล้วทำไมตอนนี้พวกเรา จะไปถึงบอกว่าไม่เป็นไรล่ะ
だって
ฉันแค่ไม่อยากให้ผู้มีพระคุณที่ช่วยชีวิตฉันไม่มองฉันไม่ดีนี่นะ
命の恩人に悪い印象は残したくなくて、すでに一度助けられた身なのに、
ชีวิตที่ช่วยไว้ ยังจะทำตัวเป็นภาระของนักเดินทางอีกได้ยังไง
さらに迷惑をかけるなんて。
ฉันไม่ยอมให้ตัวเองเป็นแบบนั้นหรอกนะ
そんなの耐えられ
気にしすぎだ
ไฮ้
ぞ。
เธอนี่เหมือนแบกทั้งโลกไว้เลยนะทำไปเพื่ออะไรก็ไม่รู้
何を気負ってるんだか。
もう強がったりしないから。
ฉันก็เพิ่งบอกไปไม่ใช่ยังไง หรือเธอจะเป็นแค่สาวน้อยที่ได้รับบาดเจ็บจริงๆ ตอนนี้ช่วยทำอะไรให้ฉันกินหน่อยได้หรือเปล่า
お願いがあるんだけど、
เนี่ยขอมากซะด้วย
何か食べるものを作ってくれない？
ちょうどオイラもお腹が空いてきたしな。
ฉันเองก็กำลังหิวอยู่พอดีไปกันเถอะ
特別に
ฉันยอมให้เธอร่วมวงกินข้าวกับฉัน
お前をオイラたちのご飯タイムに招待するぜ。
และนักเดินทางด้วยแล้วกัน
お腹いっぱい。
ในที่สุดก็หลุดพ้นชะตากรรมที่ห่วย
これで飢え死にしなくて済みそう。
ห่วยห่วยแล้ว เธอช่วยฉันอีกแล้วนะ
お前がこんなに食べるとは思わなかったぜ。
ไม่นึกเลยว่าเธอจะกินเก่งขนาดนั้นน่ะมีหน้าถึงเดินทางคนเดียวได้ไกลขนาดนี้
道理で一人で長旅ができたわけだ。
เขาเรียกสวบ
セーブしてたつもりだったのに、
พยายามคุมตัวเองไว้แล้วแท้ๆแต่ทำไมถึงยังทิ้งความประทับใจแบบนี้ไว้ได้อีกนะ
こんな印象を残しちゃうなんて。
いつの間にかすっかり暗くなっちゃったな。
เผลอแป๊บเดียวก็มืดซะแล้ว ดวงดาวของท้องฟ้าที่นี่สวยชะมัด
でも。
あ、ほんと。
นั่นสิ มีพวกเธออยู่ด้วยก็รู้สึกอุ่นใจ
ずっと洞窟に隠れてたから、
ก่อนหน้านี้ฉันเอาแต่หลบอยู่ในถ้ำ
外の空気がすごく新鮮。
ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอากาศมันสดชื่นเป็นพิเศษ และดวงดาวก็สวยกว่าทุกครั้งเลย
今まで見たと。
そんなに長く隠れてたわけじゃないよな。
ที่จริงเธอก็ไม่ได้หลบนานขนาดนั้นนี่ ก็คนที่จะอดตายนะ
小さい頃、よく家の屋根に寝転んで、
ตอนที่ฉันยังเด็กฉันมักจะไปนอนอยู่บนหลังคาแล้วมองดูดาวบนฟ้า
星空を眺めてたな。ぼんやりと、この星空って
จากนั้นก็จะคิดโดยไม่รู้ตัวว่าท้องฟ้านี้เต็มไปด้วยดาวเนี่ยมันเป็นของจริงหรือเปล่านะ
本当に実在するのかなって考えたりしてね。
อ๋อของปลอมครับ มาวิก้าต่อยแตกเป็นการพิสูจน์แล้วว่าปลอมทั้งแท่ง เดี๋ยวนะ หรือว่าหัวข้อนี้จะเกี่ยวกับภาพสะท้อนแห่งสวรรค์นะ
でもおばあちゃんは、
แต่คุณย่าบอกว่าคำถามนี้ไม่มีความหมายอะไร
そんなこと考えても意味が、うちの村の人たちは、
ก็เหมือนกับชาวบ้านหลายคนในหมู่บ้านเราที่ใช้เวลาทั้งชีวิตอยู่ที่หมู่บ้านจนกระทั่งสิ้นอายุขัย
生まれてから死ぬまで、ずっと村の中だけで過ごす。
เพราะฉะนั้นหมู่บ้านนี้ก็เป็นเหมือนโลกทั้งใบของพวกเขา
だから、村こそがみんなにとってこの先もずっと、
ถ้าเราถูกลิขิตให้ใช้ทั้งชีวิตใต้ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวผืนนี้
この星空の下でしか生きられないのなら、
งานท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวผืนนี้ก็คือความจริงสำหรับเรา
私たちにとっては、この
わかったような、わからないような。
นั่นหมายความ จะเข้าใจก็ไม่เข้าใจ ก็หมายความว่าถึงที่แน่จะเป็นของปลอม
つまり、
แต่ถ้าเราใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ตลอด
今のオイラにとっては、
มันไม่จำเป็นที่ต้องหาเลยว่าของปลอมหรือของจริง
旅人と一緒に旅することが世界のすべて、
มันก็คือของจริงณเวลาที่เราอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
みたいなことか？
私は自分の世界を大事にしてきたの。
ฉันหวงแหนโลกของฉันมานานแล้ว
村での暮らし、
ทุกสิ่งทุกอย่างในหมู่บ้านทุกอย่างที่ฉันจำได้
思い出の風景、
และเรื่องราวของผู้กอบกู้
そして子供の頃から憧れだった
ฉันหลงใหลมาตั้งแต่เด็ก นั่นคือทุกสิ่งทุกอย่างของฉันเลย
救世主の物語。でも、おばあちゃんの言葉はあまり好きじゃない。
แต่ฉันไม่ชอบวิธีการพูดของคุณย่าเลย ถึงโลกของฉันจะเล็กแค่นี้
たとえ私の世界は小さくても、
แต่ฉันก็อยากรู้เรื่องราวที่อยู่นอกโลกเหมือนกันนะ
その外にどんな世界が広がってるの。
おお、いいぞ、その意気だ。
ไอ้ฮึกเหิมดีนี่นา เพราะงั้นการเริ่มต้นการเดินทางเพื่อตามหาผู้กอบกู้ก็คือก้าวแรกของฉันเนี่ยนะ
そんなわけで、救世主様を探すこの旅は一歩ずつ、
ฉันจะใช้สองตาและสองขาของตัวเอง
自分の目と足で少しずつ世界を広げていくんだ。
เพื่อทำให้โลกของฉันขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนกว่าจะไปถึงนอกท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาว
そしていつかは、この星空のその時になったら、
พอถึงตอนนั้น
子供の頃の疑問への答えもきっと見つかるよね。
สิ่งที่ฉันสงสัยตั้งแต่เด็กๆก็คงจะได้รับคำตอบแล้วล่ะมั้ง นอกท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวเหรอ
いつかは私も
บางทีพอถึงตอนนั้น
他の世界の人たちと
ฉันอาจจะนั่งคุยกับคนโลกอื่นๆอีกก็ได้
こうやって座っておしゃべりできるかもね。
説明するのもややこしいし、
ฉันรู้สึกว่าค่อนข้างอธิบายยาก งั้นตอนนี้ฉันก็ยังไม่พูดเรื่องที่ว่า
実はもう願いが叶ってるってことは言わないでおこう。
จริงๆแล้วความ ปรารถนานั้นกลายเป็นจริงแล้ว
救世主様を見つけて
ละกันดีกว่า ตามหาผู้กอบกู้เพื่อปกป้องโลกของฉัน
私の世界を守る。
และปกป้องโอกาสที่ทำให้โลกของฉันกว้างขึ้น
世界を広げるチャンスだって大事に。私の頭じゃ
ในขอบเขตการรับรู้ที่
これ以上に意味のあることなんて思いつかない。
จำกัดของฉัน ฉันคิดไม่ออกเลยว่ามีอะไรที่มีความหมายมากกว่าเรื่องนี้อีกไหม
だから本気で頑張っ
なんだかオイラまで応援したくなってきたぞ。
ทำฉันเอาเริ่มไม่อยากสนับสนุนเธอ โดยไม่รู้ตัวแล้วนะเนี่ย
あ、ごめん
โทษทีพอฉันกินอิ่มแล้วก็เริ่มพูดเรื่อยเปื่อย
ね。私、お腹いっぱいになると喋りすぎちゃうのよ。
เหมือนคุณย่าของฉันเปียบเลยอะ ยิ่งได้คุยก็ยิ่งรู้สึกว่าเธอเหมือนจะไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร ไม่มีร่องรอย Abyss Order ล้างสมอง เราควรเลิกสงสัยได้แล้วล่ะมั้ง
あ、待って。
เดี๋ยวนะ พวกมันมาอีกแล้ว
あれ。
どこにいるんだ？
ที่ไหนเหรอ เป็นศัตรูที่มองไม่เห็นอีกแล้วเหรอ
また見えない敵か？
จะต้องทำแบบนั้นอีกแล้วสินะ
あ、見える？
เห็นไหม ฉันเห็นแล้ว เธอไปซ่อนดีๆก็พอ สองตัวอีกแล้วเหรอ ไพมอนก็แบบกูก็ยังไม่เห็น ใช้พลังดินว่ะ
オイラには全然見えないけど、
ถึงฉันจะมองไม่เห็นแต่อย่าให้เกิดเรื่องอะไรเชียวนะ
絶対に無茶だけはするなよ。
จริงๆไพมอนบินเอาก็ได้นะ
くらえ。
変わろう。止める勇気はあるか。
片付いたみたいだな。
ไอ้ดูเธอจากท่าทางจากเธอแล้วคงจัดการเรียบร้อยแล้วสินะ
お前が空気と戦ってるのを見るのにも慣れてきたぜ。ティレル、大丈夫か？
ฉันเริ่มชินกับการเห็นเธอต่อสู้กับอากาศแล้วล่ะ เธอโอเคไหม
はあ。
ティレル、
เอ๊ะตกใจอยู่เหรอ
どうしたんだ？
ああ、
อะ
うん、大丈夫。
ฉันไม่เป็นไรหรอกฉันเมื่อกี้ฉันแค่มือนะ
ごめん、ちょっと別のこと考えてて。
あんな状況で考え事だなんて、
เมื่อกี้เราเพิ่งเจอกับเหตุการณ์ที่อันตรายแต่เธอกลับมีเวลามือเนี่ยนะ
意外と肝が据わってるんだな。
ฉันว่าเธอไม่ได้ขี้ขลาดขนาดนั้นนะ
ううん。ただ、
ฉันแค่กำลังจดจำภาพของคนที่ปกป้องฉันไว้ในใจ
守ってくれた人の背中をしっかりと脳裏に刻みたかったの。
ฉันคิดว่าทำแบบนี้แล้วจะเรียกว่ามีมารยาทนะ
はあ、
ไอ้เอาที่เธอสบายใจแล้วกัน
勝手にしてくれよな。
もう魔物もいないみたいだし、時間も遅くなってきちゃった。今夜はここで休んでいかない？
มองไม่เห็น monster ตัวอื่นแล้ว และตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วด้วย พักค้างคืนที่นี่ไหม
確かにな。どうする旅人。
ก็น่าสนนะ คิดว่าไง ถึงจะมั่นใจแล้วว่าเดเดียไม่น่าใช่ผู้ต้องสงสัย แต่ยังไงต้องจะจับตาดูอีกสักคืนดีกว่า โอ้
よし。
แล้วบอกไม่ชินในทีนอนด้วยกัน
じゃあ決まりだな。ってティレル、なんで一人で先に行っちゃうんだよ。
งั้นก็ตามนี้นะ เอ๊ะทำไมเธอถึงเข้าไปในนั้นน่ะ ในยามราตรีเงียบสงัดคุณมองดูกุญแจแคปซูลจำศีล ไม่นานหลังจากนั้นความฝันก็โอบล้อมคุณไว้ ต้องมีเรื่องในความฝันแล้วล่ะ ถ้าจะพูดขนาดนี้ ว่าแล้ว ที่นี่คืออาณาจักรราตรีเหรอ ฝันของน้องดิ ลูมิน แล้วก็เทพราตรีเหรอ ปวดหัว จัง อาการปวดหัวหายไปแล้ว เหมือนได้ยินเสียงบางอย่างในความมืด
ええ、まさに
งั้นก็เรียกได้ว่าเป็นหายนะล้างโลกเลยสินะ
滅びの災いと呼ぶにふさわしいわ。赤い空。
ท้องฟ้าสีแดงเข้ม
すべてを蹂躙し尽くす獣の群れ。
ฝูงอสูรที่สังหารทุกสิ่งจนสิ้นซากไป
終わりなき苦痛と
ความเจ็บปวดที่ไม่สิ้นสุดและคำสาปที่ไม่อาจย้อนคืน
消えることのない呪い、そして
การถือกำเนิดของผู้กอบกู้
救世主の誕生。
ความฝันเมื่อกี้มัน
あ、目が覚めた。
อะตื่นแล้วเหรอ คือว่าโทษทีนะ
今のは
ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ
別に深い意味はないの。
เมื่อกี้เธอจับมือฉันเหรอ
ただ、悪い夢を見ているみたいだったから、つい。
ฉันแค่เห็นว่าเธอเหมือนกำลังฝันร้าย ดูท่าทางจะเจ็บปวด
少しでも安心できるかなって思ったの。
เพราะงั้นฉันเลยลองจับมือเธอ คิดว่ามันจะช่วยพอปลอบใจเธอได้บ้างนะ
私が悪夢を見たとき、いつも家族が手を握っててくれたから。でも、あんまり効果なかったみたいね。
แต่ดูเหมือนมันไม่ได้ผลกับเธอเลย อาจจะถึงขั้นทำให้แย่กว่าเดิมด้วยก็ได้ขอโทษด้วยนะ
むしろ逆効果だったかも。
ほーん、
เอองั้นเหรอเจ๊
そうなのか。お前まさか、
เธอคงไม่ได้คิดจะทำร้ายนักเดินทางใช่ไหม
旅人に。
私にだって理性はあるんだから。
ฉันเนี่ยนะ ฉันยังสติดีอยู่นะ
理性？
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับสติไม่ดีเลยนะ
なんだよそれ。
ไม่ไหวยิ่งนึกไม่ออกเลย เมื่อกี้ฝันถึงอะไรกันแน่นะ ตอนแรกเหมือนเห็นลูมีนอยู่กับอาณาจักรราตรี แล้วหลังจากนั้นก็จำไม่ได้ ช่างเถอะ การฝืนให้ตัวเองฟื้นความจำกลับมาไม่ใช่เรื่องดี นอนต่อเถอะ พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า
ごたごたしてるうちに目が冴えちゃったぜ。
แล้วมันวุ่นวายอย่างนี้ ฉันจะหลับลงได้ไง
こいつはオイラがちゃんと見張っとくから、
พวกเธอนอนไปก่อนเถอะ
お前は安心して寝てな。
ครึ่งคืนหลังฉันจะคอยจับตาดูสาวน้อยคนนี้เอง
私、
นี่ฉันทำตัวน่าสงสัยขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
怪しまれてる？
เช้าแล้วจ้า แสบตาจ้า
これ、3 日分の食料だからな。
แสบไหมวะ นี่คืออาหารสำหรับ3วันนะ
傷みやすいのから先に食べて、
กินอันที่เสียง่ายก่อน แล้วก็กินอันที่เก็บไว้นานที่หลัง
長持ちするやつは後回しにするんだぞ。
เธอน่าจะแยกออกใช่ไหม
ちゃんと見分け。
うん。食材くらい見分けられるって。
ดูจากวัตถุดิบแล้ว ฉันพอแยกออกอยู่
本当にありがとう。
ต้องขอบคุณพวกเธอมากเลยนะ
遠慮なくいただ、3 日もあれば怪我も治るはず。
เวลา3 วันน่ะ พอที่จะให้ฉันหายดี
そしたらまた救世主探しの旅を続けるよ。
จนถึงตอนนั้นฉันออกเดินทางตามหาผู้กอบกู้โลกต่อ
よし、それじゃあオイラたちは行くぜ。
งั้นพวกเราไปก่อนนะไว้เจอกันนะ
また。
แล้วเจนี้จะกลายเป็นอีชูอ่ะ
じゃあね。いや、ちょっと待って。
แล้วหลังจากนี้ฉันจะติดต่อเธอยังไงล่ะอันแน่โทรศัพท์ไหมจ๊ะ
もうお別れ？これからどうやって連絡取ればいいの？そうじゃなくて、もし私が先にあなたの家族を見つけたら、
ถ้าฉันเจอฝาแฝดเธอแล้วฉันจะแจ้งให้เธอรู้ได้ยังไง แคทเธอรีนไหม
どうやって？
おお、そうだな。
จริงๆแล้วเป้าหมายของพวกเราเหมือนกันแต่พวกเราสองคนไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งน่ะ
確かにオイラたちの目的は同じだしな。でも、おい、そうだ。
เอางี้แล้วกัน
その時は
ถึงตอนนั้นได้เขียนจดหมายให้มาวิก้าแล้วให้มาวิก้าส่งคนตามหาพวกเราก็ได้
マービカに手紙を書いてくれよ。そしたらマービカが人を送ってオイラたちを探してくれる。
マービカ？
มาวิก้า
マービカって。
นี่คือ เดี๋ยวก่อนนะดูทางนั้นสิ
うわ、
มาอีกแล้วเหรอ
アビス教団のやつらだ。
อวิสมาอีกแล้ว
でも
แต่ดูจากท่าทางพวกเขาแทนที่จะเรียกว่ากำลังเดินทัพเรียกว่ากำลังหลบหนีจะดีกว่าไหม
こっちに攻めてきてるってより、何かから。
どこ？
เอ๊ะ
何の話？
พูดเรื่องอะไรกันนะ
ティレルには見えないのか？
เธอมองไม่เห็นเหรอ Abyss Order กำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ไง
アビ ス教団の奴らがこっちに向かってきてるんだぞ。
ให้ผมเดาไหมอีดีเลนอะไรเนี่ยน่าจะเป็นคนจากอดีต แล้วมาซ้อนทับกันระหว่างมิติอดีตกับอนาคต
何も見えないんだけど。あ、今度は逆になっちゃった？
ไม่เห็นเลย คราวนี้เป็นฝ่ายที่ฉันมองไม่เห็นเลยนะ วิธีที่ทำให้มองเห็นอาจจะเหมือนกันนะ
え、本当だわ。
เอ๊ะ ฉันเห็นแล้ว
見える。あなたの言ってたのってこういう感じだったのね。
ที่แท้มันก็เป็นอย่างนี้นี่เอง
もうわけわかんないぞ。
ไม่เข้าใจเลยปัญหามันอยู่ที่ทีแลนด์หรือพวก monster หรือพวกเราเนี่ย
ティレルの問題なのか魔物のせいなのか。せっかく見つけたし、
ไหนว่าบังเอิญเจอพวกมันก็ต้องเข้าไปหยุดพวกมันจะได้ไม่เป็นภัยคุกคามต่อเผ่าต่อ
ここで食い止めた方がいいよな。部族に危険が及ぶ前
ขวางด้วย นี่
に。
อย่างเท่
よし、片付いた。
เรียบร้อยดูเหมือนว่าจะไม่มีกำลังใจเท่าไหร่กำลังหนีมาที่นี่สินะ
でも全然やる気なさそうだったな。
もう近くに敵はいないわよね。
แถวนี้ไม่มีศัตรูตัวอื่นแล้วใช่ไหม สุดยอดเลยแค่จับมือก็มองเห็นพวกมันแล้ว
それにしても不思議。あなたの。
ดูเหมือนว่าต้องอัปเดตข่าวกรองอีกแล้ว ที่แท้ก็มี monster ที่ฉันมองเห็นแต่ดีแลนมองไม่เห็นอยู่ด้วย
それにしても
แต่จะว่าไปการเคลื่อนไหวของศัตรูมันน่าสงสัยนะ
敵の動きが怪しすぎる。
ว่าเกิดอะไรขึ้นที่แนวหน้าน่ะ
まさか最前線でまた何か起きたの。イアンサたちが心配だ。
ฉันเป็นห่วงพวกลาซานจัง
早く永遠の主に戻ろうぜ。
รีบกลับไปที่เจ้าแห่งลมราตรีกันเถอะ
またな、ティレル。
ไว้เจอกันนะดีแลนพวกเราไปก่อนนะ
オイラたちは行くぜ。
うん、またね。
โอเคเราเจอกันนะ
二人とも気をつけて。
ทั้งสองคนรักษาตัวด้วย โอเคเดี๋ยวเราหยุดไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับผมเพราะว่า มันได้จุดช่วงตัดแล้วแล้วก็ช่วงนี้ผมขอซอยคลิปย่อยหน่อยเพราะว่าเพิ่งกลับมาทำนะยังไม่ชินกับ Genshin Impact นะครับผม เราสรุปก่อนสรุปคือเราได้ข่าวว่า Abyss Order กำลังจะบุก นัดแลนด์อีกครั้ง แล้วก็เราก็ไปเจอไอ้เครื่องจำศีลอะไรสักอย่างมันบังบอจอพอดีเราก็จะตามหาน้องสาวไปด้วยแล้วเราก็เจอผู้หญิงน่าสงสัยคนหนึ่งที่ เขาเห็น monster แต่เราไม่เห็น monster หรืออะไรประมาณนั้นนะครับผม แล้วเราก็ฝากเขานิดนึงเรามาดูสถานการณ์ของนัดแลนด์ด้วยมาดูสาวน้อยคนนี้ด้วยดูไปดูมาตอนนี้ก็คือ มันเกิดเหตุการณ์ที่เราเห็น monster แต่ว่าสาวคนนั้นไม่เห็นอีกแล้ว
神というのは天上の存在だ。
ก็กลายเป็นว่าเราต้องไปอัปเดตข่าวกรองกับทีมของเราเนาะว่าจะเป็นยังไงต่อไปและนี่ก็คือทั้งหมดของ
たまには地上を歩き回るべきだな。
Genshin Impact ในวันนี้ชอบกันไหมครับถ้าชอบกันไม่ขออะไรมากขอคนละ1ไลค์1 Subscribe ใครอยากบอกอยากแชร์อะไรเมนไว้ข้างด้านล่างได้เลยนะครับผมแต่สำหรับวันนี้ผมแคนดัสมาและ Genshin Impact คลิปแรกเปิดตัว 2569 นะครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย